ครับเพื่อนๆวันนี้ก็ นำมาฝากสั้นๆนะครับ อัปเดตก็ ให้เพื่อนๆได้รับชมภาพบรรยากาศนะครับ ตอน เย็นๆนะครับ ตะวันคล้อยนะครับ ฟังบรรยากาศเสียงชนบทนะครับเพื่อนๆ มีโอกาสได้มาอัปเดตกันนะครับ ช่วงตะวันคล้อยนะครับกำลังพลบค่ำนะครับเพื่อนๆ ส่งความปรารถนาดีนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับ ช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับ ก็ ขอให้เพื่อนๆมีพลังใจนะครับ ในการ สู้งานสู้อุปสรรคนะครับ ทุกอย่างนะครับเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขเด้อครับผม มองมุมใหม่กับPrasert Th นะครับ ก็ เป็นส่วนหนึ่งนะครับ เป็นช่องเล็กๆนะครับ ที่จะส่งกำลังใจนะครับ พลังใจให้เพื่อนๆนะครับ ได้ คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยผลักดันเพื่อนๆนะครับ ไปถึงเป้าหมายนะครับ พยายามนำเสนอมุมมองดีๆนะครับ คอมเมนต์ดีๆนะครับ ไปให้เพื่อนๆนะครับ ก็ มีเพียงมิตรไมตรีนะครับ ความปรารถนาดีนะครับ ที่จะส่งให้เพื่อนๆเนาะนะครับสำหรับ มองมุมใหม่กับPrasert Th นะครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่มาฟังเสียงธรรมชาตินะครับ ช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับ ขอเพื่อนๆมีความสุขนะครับ